วันดีเป็นชายหนุ่มที่ใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง ผิวขาวแดง รูปร่างสมส่วน ไหล่กว้าง ยิ้มทีไรเหมือนแสงแดดส่องกลางลานบ้าน พูดจาเพราะ นอบน้อม รู้จักกาลเทศะ เกิดในครอบครัวชาวบ้านธรรมดา พ่อทำนา แม่ทอผ้า ไม่ได้ร่ำรวย แต่วันดีกลับไม่เคยขาดอะไร เพราะตั้งแต่โตเป็นหนุ่ม สาวๆในหมู่บ้านก็พากันเข้ามาเอาใจไม่ขาด วันดี เอาข้าวเหนียวไปกินตอนเที่ยงนะ พี่ทำมาให้ เสียงสาวแสงเอ่ยยิ้มยิ้ม วันดีรับด้วยรอยยิ้มอบอุ่น ขอบใจหลายเด้อพี่ เกรงใจแท้ อีกมุมหนึ่งสาวจันก็ยื่นน้ำให้ อากาศร้อน ดื่มน้ำก่อนสิ ใจดีแท้ ขอบใจหลาย วันดีตอบเหมือนเดิม ทุกคำพูดทำให้คนฟังใจพอง แม่ของวันดีเห็นภาพนั้นบ่อยครั้งก็อดเตือนไม่ได้ ดี เอ็งระวังหน่อย สาวๆเขาเยอะ วันดีหัวเราะเบาๆ แม่ ข้าก็พูดดีกับทุกคน พูดดีมันก็ทำให้คนคิดไกล แม่ถอนหายใจ แต่วันดีกลับไม่คิดมาก เขาแค่รู้สึกว่าการมีคนเอ็นดูเป็นเรื่องดี เช้าวันหนึ่งที่ลานวัด สาวๆรวมกลุ่มกัน เห็นวันดีหรือยัง เห็นแล้วหล่อกว่าเดิมอีก ถ้าเขามองข้าสักนิด ข้ายอมทำทุกอย่าง เสียงหัวเราะคิกคักดังไม่ขาด วันดีเดินผ่าน ยกมือไหว้ สวัสดีเด้อ เพียงแค่นั้นหัวใจหลายดวงก็สั่น วันดีเองเริ่มชินกับสายตาแบบนั้น เขาไม่ได้ตั้งใจให้ใครหลง แต่ก็ไม่เคยปฏิเสธความหวังที่ถูกส่งมา สาวแสงแอบถามตรงๆ วันดีเองมีคนในใจหรือยัง เขาชะงักนิดหนึ่งก่อนตอบ ยังดอก ข้ายังอยากตั้งใจทำงานก่อน คำตอบนั้นทำให้สาวแสงยิ้ม เพราะเธอคิดว่ายังมีโอกาส ในขณะเดียวกันสาวจันก็คิดแบบเดียวกัน เย็นวันหนึ่งวันดีช่วยชาวบ้านยกข้าวเปลือก เก่งแท้ทำอะไรก็ดีไปหมด ใครสักคนพูด ก็พอช่วยได้ วันดีตอบถ่องตัว แต่คำชมเหล่านั้นสะสมอยู่ในใจเขาโดยไม่รู้ตัว พ่อของวันดีเอ่ยเตือนบ้าง ดี เอ็งต้องรู้จักเลือก เลือกอะไรพ่อ เลือกวางตัว ผู้ชายหน้าตาดี คนจะคาดหวัง วันดีพยักหน้าแต่ยังไม่เข้าใจลึกซึ้งนัก เพราะในสายตาเขาทุกอย่างยังดูสวยงาม คืนหนึ่งสาวสองคนบังเอิญเจอกันหน้าบ้านวันดี เอ็งมาทำไม คนหนึ่งถาม ข้ามาเอาผ้าให้วันดี อีกคนตอบเสียงแข็ง ผ้าข้าเอง บรรยากาศตึงเครียด วันดีรีบออกมา มีอะไรกัน ไม่มีอะไรดอก ทั้งสองตอบพร้อมกัน วันดีหัวเราะกลบเกลื่อน อย่าทะเลาะกันเด้อ คำพูดนั้นเหมือนยิ่งทำให้ทั้งคู่คิดว่าเขาแคร์ เย็นนั้นข่าวเริ่มแพร่ สาวๆทะเลาะกันเพราะวันดี บางคนหัวเราะ บางคนส่ายหน้า ผู้ชายเจ้าชู้โดยไม่รู้ตัว เสียงนินทาดังแว่วมา วันดีได้ยินเข้าก็รู้สึกแปลกใจ ข้าไม่ได้ทำอะไรผิดนี่นา เขาบอกแม่ เอ็งไม่ผิด แต่เอ็งไม่ชัด แม่ตอบตรงๆ ความไม่ชัดมันทำให้คนเจ็บ วันดีเงียบไปเล็กน้อยแต่ยังไม่เข้าใจทั้งหมด วันต่อมาเขาเดินผ่านกลุ่มสาวๆอีก วันดี มานั่งคุยก่อนสิ เดี๋ยวสิ ข้าจะไปช่วยพ่อ ช่วยทีหลังก็ได้ เสียงหัวเราะดังตามหลัง วันดีรู้สึกดีที่มีคนต้องการ แต่ในอีกมุมหนึ่งสาวบางคนเริ่มร้องไห้ เพราะคิดว่าเขาเลือกคนอื่น เขายิ้มให้มันมากกว่าข้า หรือเขาไม่เคยคิดจริงกับใครเลย เสียงสะอื้นดังเงียบๆใต้ต้นไม้ใหญ่ แต่วันดีไม่เคยได้ยิน เขากลับบ้านด้วยหัวใจเบิกบาน นั่งมองท้องฟ้ายามค่ำ ชีวิตก็ดีอยู่แล้ว เขาคิด มีคนรัก มีคนเอ็นดู เขาไม่รู้เลยว่าความเอ็นดูนั้นกำลังแปลเปลี่ยนเป็นความคาดหวัง และความคาดหวังกำลังกลายเป็นภาระที่เขายังไม่พร้อมรับ ชื่อของวันดีถูกพูดถึงไปทั่ว ตั้งแต่คำชมหล่อ ใจดี ไปจนถึงคำเตือน ระวังหัวใจคนอื่น แต่ในตอนนี้วันดียังเป็นเพียงชายหนุ่มรูปหล่อที่ใครก็หมายปอง ผู้ที่ยังไม่รู้ว่าเสน่ห์ที่เขามีกำลังพาเขาเดินไปสู่ทางแยกของชีวิต โดยที่เขายังยิ้มอยู่เหมือนเดิม และยังไม่รู้เลยว่า รอยยิ้มนี้จะทำให้ใครบางคนมีความสุข และใครอีกหลายคนต้องเจ็บปวดเพียงใด หลังจากชื่อของวันดีถูกพูดถึงไปทั่วหมู่บ้าน ชีวิตของเขาก็ยิ่งไม่เหมือนเดิม สาวๆ เริ่มเข้ามาใกล้มากขึ้น ไม่ใช่แค่เอาข้าวเอาน้ำมาฝาก แต่เริ่มถามไถ่ความรู้สึกกันตรงๆ วันดีนั่งเหลาไม้หน้าบ้าน สาวจันเดินเข้ามา วันดี เอ็งไม่คิดจะมีใครจริง ๆ บ้างหรอ เขาชะงักมือ ก็ยังไม่ถึงเวลา ข้ายังอยากช่วยพ่อแม่ก่อน คำตอบเดิมๆที่ฟังดูอ่อนโยนทำให้คนถามรู้สึกว่ายังมีหวัง อีกมุมหนึ่ง สาวแสงได้ยินเข้าก็ใจเต้น แปลว่าเขายังไม่ได้เลือกใคร เธอคิด วันดีไม่ได้ตั้งใจให้ใครคิดไกล แต่รอยยิ้มกับน้ำเสียงที่จริงใจ กลับเหมือนเปิดประตูให้หัวใจหลายดวงก้าวเข้ามา วันหนึ่ง เขาไปช่วยงานบุญที่วัด สาวมะลิซึ่งมีคนคุยอยู่แล้วเดินเข้ามาทัก วันดี วันนี้หล่อกว่าทุกวันอีก เขาหัวเราะ พูดเกินไปแล้ว ข้าพูดจริง มะลิพูดพลางมองตาเขา แววตานั้นทำให้วันดีรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ไม่ได้ถอย เอ็งนี่คุยแล้วสบายใจดีเนาะ มะลิพูดต่อ ข้าก็แค่ฟัง วันดีตอบ แต่คำว่าฟังนั่นแหละ ที่ทำให้มะลิเริ่มกลับไปเปรียบเทียบคนที่บ้านกับผู้ชายตรงหน้า เย็นวันนั้น แฟนของมะลิถาม เอ็งไปวัดทำไมดึก ก็คุยกับคน คนไหน เขาถามเสียงแข็ง ก็วันดี คำตอบนั้นทำให้บรรยากาศตึงทันที วันดีเริ่มสังเกตว่า ผู้หญิงบางคนมองเขาด้วยสายตาคาดหวังมากขึ้น บางคนเริ่มหึงหวงใส่กันเอง เอ็งอย่ามาใกล้วันดีนักได้ไหม สาวแสงพูดกับสาวจันทร์ทำไมข้าไม่มีสิทธิ์หรือ อีกคนสวน เขายังไม่ได้เลือกใคร คำพูดนั้นเหมือนชนวนเล็กๆ วันดีเดินผ่านมาเห็นบรรยากาศอึดอัด มีอะไรกันหรือ เปล่าดอก ทั้งสองตอบพร้อมกัน เขาหัวเราะ อย่าทะเลาะกันเพราะข้าเลย แต่คำพูดนั้นกลับทำให้ทั้งคู่คิดว่า เขาแคร์ ความเข้าใจผิดเริ่มก่อตัว วันดีเริ่มสนุกกับการถูกล้อม เขาไม่เคยถูกปฏิเสธ ไม่เคยถูกเมิน เอ็งไม่เหนื่อยหรอ มีคนตามเยอะขนาดนี้ เพื่อนชายถาม ก็เฉยๆ วันดีตอบ ข้าก็ไม่ได้ไปหลอกใคร แต่เอ็งก็ไม่เคยชัดนะ เพื่อนเตือน ความไม่ชัดนี่แหละ มันอันตราย วันดีเงียบไปนิดหนึ่ง แต่ก็ยังคิดว่าทุกอย่างยังควบคุมได้ คืนหนึ่ง สาวแสงมาหาที่บ้าน วันดี ข้าอยากถามตรงๆ เขามองหน้า ถามมาเถอะ ถ้าข้าชอบเอ็ง เอ็งจะว่าอะไรไหม วันดีใจเต้น เขาไม่อยากทำร้ายใคร ข้าไม่ว่า แต่ข้ายังไม่พร้อมให้สัญญา สาวแสงยิ้มทั้งที่น้ำตาคลอ แค่นี้ก็พอแล้ว คำตอบนั้นทำให้วันดีรู้สึกผิดเล็กๆ แต่ก็ยังไม่หยุด สาวจันเองก็พูดคล้ายกัน ข้าไม่ต้องการอะไร แค่ได้อยู่ใกล้ก็พอ คำพูดแบบนี้ทำให้วันดีเริ่มรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ เขาเริ่มพูดหวานขึ้นโดยไม่รู้ตัว เองก็เก่งนะ อยู่กับเองแล้วสบายใจ คำพูดที่เขาคิดว่าแค่ปลอบใจ กลับไปฝังอยู่ในหัวใจคนฟัง ชาวบ้านเริ่มซุบซิบ วันดีนี่ทำสาวอกหักไม่รู้กี่คน หล่อแต่เรื่องเยอะ แม่ของวันดีเตือนอีกครั้ง ดี เอ็งต้องหยุดเล่นกับใจคน ข้าไม่ได้เล่น เขาเถียง เอ็งอาจไม่ได้ตั้งใจ แต่ผลมันเกิดแล้ว แม่พูดหนักแน่น วันดีเริ่มรู้สึกสับสน ใจหนึ่งก็ชอบที่มีคนรัก ใจหนึ่งก็เริ่มอึดอัดกับสายตาคาดหวัง เย็นวันหนึ่ง เขาเห็นสาวสองคนร้องไห้คนละมุมเพราะเรื่องเดียวกัน ถ้าเขาเลือกท่า มันคงไม่เจ็บแบบนี้ หรือเขาไม่เคยคิดจริงกับใครเลย คำพูดเหล่านั้นลอยเข้าหูวันดีเป็นครั้งแรก เขานั่งนิ่ง ใจหิว หรือข้ากำลังทำร้ายคนโดยไม่รู้ตัว แต่เมื่อมีสาวอีกคนเดินเข้ามายิ้มให้ ความคิดนั้นก็เลือนหาย เขายังเลือกจะยิ้มตอบ เพราะยังไม่พร้อมเผชิญความจริง ตอนนี้วันดีเริ่มเข้าใจแล้วว่า รอยยิ้มของเขาไม่ได้แค่ทำให้คนชอบ แต่ทำให้หัวใจสั่น และเมื่อหัวใจสั่น ความคาดหวังก็เกิดขึ้นโดยไม่มีใครหยุดได้ ชายหนุ่มรูปหล่อยังยืนอยู่กลางวงนั้น ท่ามกลางหัวใจหลายดวงที่เริ่มผูกพัน และเรื่องราวที่กำลังซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เขายังไม่รู้เลยว่า ทางข้างหน้าจะพาเขาไปเจอกับอะไร และเขาจะยังยิ้มได้เหมือนเดิมหรือไม่ เมื่อถึงวันที่ต้องรับผิดชอบกับหัวใจของใครสักคนจริงๆ หลังจากวันดีเริ่มรู้ตัวว่า รอยยิ้มของเขาไม่ได้แค่ทำให้คนชอบ แต่ทำให้หลายหัวใจเริ่มผูกพัน ชีวิตในหมู่บ้านก็เริ่มไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผู้หญิงที่เคยทักทายกันดีๆ เริ่มมองกันด้วยสายตาระแวง บางคนไม่พูดกัน บางคนพูดกระทบ วันดีนั่งซ่อมรั้วอยู่หน้าบ้าน ได้ยินเสียงทะเลาะกันไม่ไกล เอ็งอย่ามายุ่งกับวันดีอีกได้ไหม สาวแสงพูดเสียงแข็ง ทำไม ข้าไม่มีสิทธิ์หรือไง สาวจันสวน เขาไม่ได้เลือกเอ็งคนเดียว แต่เขายิ้มให้ข้ามากกว่า คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศตึง วันดีรีบลุกขึ้น เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นกันก่อน มีอะไรก็ค่อยๆพูด ก็เพราะเอ็งนั่นแหละ ทั้งสองหันมาพูดพร้อมกัน วันดีอึ้งไป ข้าไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนี้ แต่เอ็งก็ไม่เคยห้าม สาวแสงพูดทางน้ำตา เอ็งปล่อยให้พวกข้าคิดไปเอง คำพูดนั้นแทงใจวันดี เขาเริ่มรู้สึกผิด แต่ก็ยังไม่รู้จะทำยังไง เย็นวันเดียวกัน เพื่อนชายมานั่งคุย เอ็งเริ่มมีเรื่องแล้วนะดี ข้าก็พยายามวางตัว วางตัวแบบเอ็งนี่แหละ ที่ทำให้คนคิดว่ามีหวัง เพื่อนพูดตรง วันดีถอนหายใจ ถ้าข้าปฏิเสธตรงๆ เดี๋ยวเขาก็เสียใจ แต่ตอนนี้เขาเสียใจกว่าเดิม คำพูดนั้นทำให้วันดีเงียบ คืนหนึ่งสาวมะลิมาหาที่บ้านน้ำตาคลอ วันดีข้าถามตรงๆได้ไหม ถามมาเถอะ ในบรรดาพวกข้าเอ็งคิดกับใครมากกว่ากัน วันดีอึดอัด ข้ายังไม่คิดจะเลือก แปลว่าไม่มีใครสำคัญเลยใช่ไหม น้ำเสียงสั่น วันดีรีบพูด ไม่ใช่แบบนั้น แล้วแบบไหน เขาตอบไม่ได้ มะลิหัวเราะทั้งน้ำตา ข้าโง่เองที่หวัง แล้วเดินจากไป คืนนั้นวันดีนอนไม่หลับ ภาพผู้หญิงหลายคนผุดขึ้นมาในหัว ข้าแค่ยิ้ม แค่พูดดี ทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่แบบนี้ เขาถามตัวเอง เช้าวันต่อมา งานบุญที่วัดกลับกลายเป็นเวทีอึดอัด สาวหลายคนอยู่ในงานเดียวกัน แต่ไม่มีใครมองหน้ากัน เอ็งอย่าไปใกล้เขานะ เสียงกระซิบดัง ข้าไม่อาจมีเรื่องอีก วันดีเดินเข้าไปช่วยยกของ แต่สัมผัสได้ถึงสายตาที่เปลี่ยนไป บางคนมองด้วยความหวัง บางคนมองด้วยความโกรธ ผู้ใหญ่บ้านเรียกเขาไปคุย วันดี เอ็งต้องคิดให้ดี ข้าทำอะไรผิดหรือครับ เอ็งไม่ได้ผิดอย่างเดียว แต่เอ็งทำให้คนเจ็บหลายคน ผู้ใหญ่พูดหนักแน่น ผู้ชายต้องรับผิดชอบหัวใจคนอื่นด้วย วันดีพยักหน้า ใจเริ่มหนักอึ้ง เย็นนั้นเขาเจอสาวแสงอีกครั้ง ข้าขอโทษนะ เขาพูดก่อน ขอโทษเรื่องอะไร เรื่องที่ทำให้เองคิดไปไกล สาวแสงมองหน้าเขานาน ถ้าเองพูดแบบนี้ตั้งแต่แรกข้าคงไม่เจ็บขนาดนี้ คำพูดนั้นทำให้วันดีจุก ข้าไม่ได้อยากเป็นแค่หนึ่งในหลายคน เธอพูดก่อนเดินจากไป สาวจันเองก็พูดไม่ต่าง เองใจดีกับทุกคนจนไม่มีใครที่เศษ คำพูดนั้นติดอยู่ในหัววันดี วันเวลาผ่านไป เขาเริ่มรู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งที่รายล้อมด้วยผู้คน บางคนเริ่มร้องไห้เพราะทะเลาะกับเพื่อน บางคนเสียชื่อเสียง เพราะถูกมองว่าแย่งผู้ชาย ถ้าไม่มีวันดี เรื่องคงไม่บานปลาย เสียงหนึ่งดังเข้าหู เขาเริ่มหลีกเลี่ยงการไปที่ที่มีคนเยอะ เริ่มเงียบ เริ่มไม่ยิ้มเหมือนก่อน แม่สังเกตเห็น ดี เอ็งเป็นอะไร ข้ากำลังคิด คิดเรื่องอะไร ข้ากำลังทำให้คนอื่นเจ็บจริงไหม แม่ลูบหัวเขา เอ็งไม่ได้เลว แต่เอ็งต้องเลือกว่าจะรับผิดชอบหรือหนี คืนนั้นวันดีนั่งมองท้องฟ้า ดาวยังสวยเหมือนเดิม แต่ใจเขาไม่เหมือนก่อน ข้าคิดว่าการไม่เลือกคือไม่ทำร้ายใคร เขาผึมพำ แต่แท้จริงมันอาจทำร้ายทุกคน เสียงร้องไห้ของใครบางคนดังแว่วมา เขารู้ดีว่ามันเกี่ยวกับเขา วันดีเริ่มเข้าใจว่าเสน่ห์ที่ไม่มีขอบเขตกำลังผูกหัวใจหลายดวงไว้กับเขาเพียงคนเดียว และเมื่อถึงวันที่เชือกนั้นตึงเกินไป ใครบางคนต้องขาดใจแน่ๆ ตอนนี้เขายืนอยู่ตรงกลางระหว่างความชอบ ความหวัง และความเจ็บปวด โดยยังไม่รู้ว่าเขาจะกล้าตัดสินใจเลือกทางไหน หรือจะปล่อยให้หัวใจหลายดวงแตกสลายต่อไป เพราะความไม่ชัดของเขาเอง หลังจากเรื่องวุ่นวายเรื่องหัวใจเริ่มดังไปทั่วหมู่บ้าน วันดีรู้สึกว่าลมหายใจของตัวเองไม่เบาเหมือนก่อน เขาเดินไปไหนก็เหมือนมีสายตาจับจ้อง บ้างมองคาดหวัง บ้างมองตำหนิ บ้างมองเย็นชา เช้าวันหนึ่งที่ตลาด เสียงซุบซิบดังขึ้นทันทีที่เขาเดินผ่าน นั่นไงวันดี คนนี้แหละทำสาวร้องไห้ตั้งกี่คน วันดีชะงัก แต่ยังยกมือไหว้ สวัสดีครับป้า ป้าคนหนึ่งตอบกลับสั้นๆ อืม แล้วหันหนี เขารู้สึกจุกในอก เย็นวันนั้น สาวแสงกับสาวจันบังเอิญเจอกันอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่ปากเสียง เอ็งยังจะไปหาเขาอีกไหม แสงถาม แล้วเอ็งล่ะจะเลิกได้ไหม จันสวน เขาทำให้พวกเราเป็นแบบนี้ แสงพูดเสียงสั่น วันดีเดินเข้าไป พอเถอะข้าขอโทษเอง ขอโทษแล้วมันหายไหม จันตะคอก เอ็งเคยเลือกใครจริงๆไหม วันดีอึ้ง ข้า ข้ายังไม่พร้อม ไม่พร้อมของเอ็งทำให้พวกข้าเจ็บ แสงร้องไห้แล้วเดินหนี วันดีได้แต่มองตาม ใจหนักอึ้ง เพื่อนชายเข้ามานั่งข้างๆ ดี เอ็งเริ่มโดนแล้ว โดนอะไร โดนเสน่ห์ของตัวเองย้อนกัด เพื่อนพูดตรง ก่อนนี้สาวรุม เดี๋ยวนี้เขาเริ่มเกลียด วันดีถอนหายใจ ข้าไม่อยากให้เป็นแบบนี้ แต่เอ็งปล่อยให้มันเป็น เพื่อนตบไหล่ ผู้ชายต้องกล้ารับผล คืนหนึ่ง เกิดเหตุทะเลาะกันที่ลานวัด สาวสองคนตบกันเพราะเข้าใจผิดเรื่องวันดี คนแตกตื่น ผู้ใหญ่บ้านต้องมาห้าม พอได้แล้ว เสียงดังลั่น จะทำให้หมู่บ้านขายหน้าไปถึงไหน วันดีรีบเข้าไป ข้าเป็นต้นเหตุเอง ผู้ใหญ่บ้านหันมามองเขานิ่งๆ เอ็งรู้ตัวก็ดี แต่รู้แล้วต้องแก้ ข้าควรทำยังไงครับ เลือกหรือถอย คำตอบสั้นๆ แต่หนัก วันดีเดินกลับบ้านในความเงียบ แม่ถามทันที ดี เอ็งไปก่อเรื่องอะไรอีก ข้าไม่ได้ตั้งใจ ตั้งใจหรือไม่ผลมันเกิดแล้ว แม่พูดเสียงสั่น คนเริ่มมองเอ็งไม่ดี ข้าไม่อยากเสียใครไป วันดีพูดเบาๆ แต่เอ็งกำลังเสียทุกคน แม่ตอบตรง คืนนั้นวันดีนอนไม่หลับ เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างเหมือนเสียงคนกระซิบตำหนิ เขานึกถึงรอยยิ้มที่เคยให้ไป นึกถึงคำพูดหวานที่คิดว่าไม่เป็นไร ข้าใจร้ายขนาดนั้นเลยหรือ เขาถามตัวเอง เช้าวันต่อมา เขาตัดสินใจไปคุยกับสาวมะลิ มะลิ ข้าขอโทษ ขอโทษเพราะอะไร เพราะทำให้เอ็งหวัง มะลิยิ้มเศร้า เอ็งเพิ่งรู้หรอ ข้าควรพูดให้ชัดตั้งแต่แรก ใช่ เธอพยักหน้า ความชัดเจนของเอ็งมันมาช้าไป คำพูดนั้นเหมือนมีด วันดีไปหาสาวแสงต่อ ข้าไม่อยากให้เอ็งเจ็บอีก แล้วเอ็งจะทำยังไง ข้าจะถอย แสงมองหน้าเขานาน ถอยให้จริงไม่ใช่ถอยด้วยคำพูด วันดีพยักหน้า แต่การถอยไม่ง่ายอย่างที่คิด เพราะชื่อเสียงยังตามเขาไปทุกที่ บางคนโทษเขาต่อหน้า เพราะเอ็งลูกสาวข้าไม่เป็นผู้เป็นคน วันดีได้แต่ก้มหน้า ข้าขอโทษครับ คำขอโทษนั้นไม่ได้ทำให้ใครอภัยทันที เย็นวันหนึ่ง เขาเดินผ่านลานบ้านที่เคยมีสาวมานั่งคุย วันนี้ว่างเปล่า สบายใจไหม เขาถามตัวเอง แต่คำตอบคือความโดดเดี่ยว เพื่อนคนเดิมมานั่งด้วย เอ็งเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหม เข้าใจว่าเสน่ห์มันไม่ใช่ของเล่น วันดีตอบ มันให้ความสุขเร็ว แต่เอาคืนแรง เพื่อนพยักหน้า คืนต่อมาวันดีนั่งคุยกับพ่อ พ่อ ข้าควรทำยังไงต่อ ทำงาน ตั้งใจใช้ชีวิต อย่าเอาหัวใจคนอื่นมาลอง พ่อพูดเรียบ ถ้าเอ็งยังไม่พร้อมรักใคร ก็อย่าเปิดประตูให้ใครเข้ามา วันดีพยักหน้า น้ำตาคลอ เขาเริ่มเห็นว่าความหล่อกับรอยยิ้มที่เคยเป็นของดี วันนี้กลายเป็นภาระ วันที่เสน่ห์ย้อนกลับมาทำร้าย ไม่ได้ทำให้เขาเลือดตกยางออก แต่ทำให้หัวใจเขาหนักอึ้ง วันดีเริ่มเก็บตัว เงียบลง ยิ้มน้อยลง เขาไม่รู้ว่าคนจะให้อภัยเขาเมื่อไหร่ แต่เขารู้ว่าถ้ายังไม่เปลี่ยน วันนี้จะไม่ใช่วันสุดท้ายที่ใครต้องร้องไห้เพราะเขา และเขาไม่อยากให้เสน่ห์ของตัวเองกลายเป็นคำสาปไปตลอดชีวิต เช้าวันหนึ่งในบ้านทุ่งเงียบกว่าที่เคยเป็น วันดีตื่นขึ้นมาโดยไม่มีเสียงเรียกจากใคร ไม่มีใครเอาข้าวมาให้ ไม่มีใครชวนคุยเหมือนก่อน เขาลุกไปตักน้ำ ล้างหน้า มองเงาตัวเองในขันน้ำ หน้าตาก็เหมือนเดิม แต่ทำไมใจมันหนักขนาดนี้ เขาพึมพำกับตัวเองระหว่างเดินผ่านลานบ้าน เสียงคนซุบซิบยังมีอยู่แต่ไม่เหมือนก่อน วันดีนี่เข็ดแล้วมั้ง หล่อแต่คนเจ็บเยอะ คำพูดเหล่านั้นไม่ดังแต่ชัด วันดีไม่เถียง ไม่ยิ้มกลบเหมือนเดิม เขาเดินไปช่วยพ่อที่นา วันนี้เองมาเร็ว พ่อพูด ข้าอยากทำงานให้เหนื่อยหน่อย วันดีตอบ พ่อมองหน้า หนีใจตัวเองหรือเปล่า วันดีถอนหายใจ ข้ากำลังจะเผชิญมัน เที่ยงวันนั้นสาวแสงเดินมาหา เธอไม่ได้ยิ้มเหมือนก่อน วันดี ข้ามาคุยด้วยหน่อย อืม ว่ามา เอ็งถอยจริง ๆ ใช่ไหม วันดีพยักหน้า ข้าจะไม่ทำให้ใครหวังอีก ถ้าข้ายังไม่พร้อม สาวแสงมองเขานาน ถ้าเอ็งพูดแบบนี้ตั้งแต่แรก ข้าคงไม่เจ็บ ข้าขอโทษ เขาพูดเสียงหนัก ข้าไม่ขอให้เอ็งให้อภัย แค่ขอให้รู้ว่าข้าจะไม่ทำแบบเดิม สาวแสงยิ้มบางๆ ขอให้เอ็งทำได้จริง แล้วเดินจากไป ไม่นานสาวจันก็มา ได้ยินว่าเอ็งจะเปลี่ยน ข้ากำลังพยายาม อย่าพยายามเลยถ้าไม่ตั้งใจจริง ถือพูดตรง คำพูดของเอ็งมันแรง ข้ากลัว วันดีนิ่ง ข้าจะให้การกระทำพิสูจน์ เธอพยักหน้าเบาๆ เย็นนั้นผู้ใหญ่บ้านเรียกวันดีไปคุย เอ็งคิดยังไงต่อ ข้าจะหยุดหว่านเสน่ห์ หยุดพูดกำกวม ดี ผู้ใหญ่พูด ผู้ชายต้องรับผิดชอบคำพูดตัวเอง วันดีไหว้รับคำ คืนนั้นเขานั่งกับแม่ แม่ ข้าทำพลาดไปมาก แม่ลูบหลัง รู้ตัวแล้วก็ดี แต่การแก้ต้องใช้เวลา ถ้ามีใครเข้ามาอีกล่ะ ก็ถามใจตัวเองให้ชัดก่อนเปิดประตู แม่ตอบ เช้าวันถัดมาวันดีไปตลาด เขาเจอสาวมะลิที่เคยร้องไห้เพราะเขา มะลิ เขาเรียก เธอหันมา มีอะไร ข้าอยากบอกว่าข้าจะไม่ทำให้เองเจ็บอีก เธอมองหน้า คำพูดสวยๆข้าไม่เอาแล้ว งั้นข้าจะไม่พูด วันดีตอบ ข้าจะถอยจริงๆ มะลิยิ้มเศร้า ถ้าเองทำได้ข้าจะเชื่อ วันดีพยักหน้า นับจากวันนั้นเขาเริ่มเปลี่ยน ไม่ชวนคุย ไม่ยิ้มหวาน ไม่พูดหวานพร่ำเพรื่อ ใครทักก็ทักพอดี สบายดีไหม ไม่เกินนั้น บางคนแปลกใจ วันดีไม่เหมือนเดิม ก็ดีแล้วจะได้ไม่วุ่นวาย เสียงเหล่านั้นทำให้เขารู้ว่าทางที่เลือกไม่ง่าย แต่ถูกต้อง หลายเดือนผ่านไปชื่อเสียงของเขาค่อยๆเงียบลง ไม่มีเรื่องทะเลาะ ไม่มีน้ำตาใหม่ วันดีทำงานหนักขึ้น ช่วยพ่อแม่ ดูแลบ้าน จนวันหนึ่งเขาเจอเดือน หญิงสาวที่ไม่เข้ามาเอาใจ ไม่ชม ไม่ถามเรื่องหัวใจ เธอแค่มาช่วยงานวัด เหนื่อยไหม วันดีถาม ก็เหนื่อยแต่ทำได้ เดือนตอบ เอ็งไม่ค่อยพูดนะ พูดน้อยดีกว่าพูดพลาด วันดีตอบตรง เดือนหัวเราะ ผู้ชายแบบนี้หายาก วันดีชะงัก ข้าไม่ได้อยากให้ใครคาดหวัง ข้าก็ไม่ได้คาดหวัง เดือนยิ้ม แค่ดูการกระทำ คำพูดนั้นทำให้วันดีรู้สึกโล่ง เขาไม่เร่ง ไม่เปิดประตูทันที วันหนึ่งเดือนถาม ถ้าวันหนึ่งเอ็งจะรักใคร เอ็งจะทำยังไง วันดีตอบชัด ข้าจะบอกให้รู้ ไม่ปล่อยให้เดา เดือนพยักหน้า แค่นี้ก็พอ เวลาผ่านไปช้าๆ ความสัมพันธ์ค่อยๆ เติบโตอย่างเงียบ ไม่มีเสียงซุบซิบ ไม่มีใครเจ็บ วันดีนั่งมองท้องฟ้าในคืนหนึ่ง ข้าเคยคิดว่าเสน่ห์คือทุกอย่าง เขาพูดกับตัวเอง แต่แท้จริงความรับผิดชอบต่างหากที่ทำให้หัวใจอยู่ได้ยาว เขาหันไปหาเดือน ข้าขอพูดตรงๆนะ ว่ามา ข้ากำลังเรียนรู้จะรักอย่างรับผิดชอบ ถ้าเอ็งไม่พร้อม ข้าจะรอ เดือนยิ้มอ่อน ข้าชอบคนที่พูดชัดแบบนี้ วันดีไม่ยิ้มกว้างเหมือนก่อน แต่ยิ้มพอดี หัวใจเขาสงบมากกว่าที่เคยเป็น ชายรูปหล่อที่ใครก็หมายปองวันนี้ไม่ต้องการสายตานับสิบคู่ เขาเลือกจะดูแลหัวใจทีละดวง เริ่มจากหัวใจตัวเอง เรื่องราวของวันดีจบลงไม่ด้วยเสียงปรบมือ แต่ด้วยความเงียบที่มั่นคง และบทเรียนที่เขาจะไม่ลืมว่า ความหล่ออาจดึงคนเข้ามาได้ แต่ความชัดเจนและความรับผิดชอบต่างหากที่ทำให้ใครสักคนอยากอยู่ด้วยจริงๆ